ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้วุ้นแฟนซีเอาไอเดียวุ้นวาเลนไทน์ง่ายๆมาฝากนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นวุ้นดอกกุหลาบช่อสี่เซนแบบนี้นะคะ ตัวน้องจะมีดอกอยู่ด้วยกันสามดอกพร้อมใบสวยๆนะคะ ซึ่งเราจะเอาใส่กล่องแพ็กเกจหกช่องค่ะ สามารถทำขายในวันวาเลนไทน์นี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็นของขวัญของฝากได้ด้วยค่ะ ก่อนเราจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์เพิ่มเติมและไปทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ จะมีพิมพ์กุหลาบช่อพร้อมใบแบบนี้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจที่ใส่ค่ะ จะเป็นกล่องหกช่องแบบนี้ค่ะ สีผสมอาหารนะคะ จะใช้สีแดงและก็สีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ
เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลย ผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ เราตักแบ่งวุ้นกะทิมานะคะ หยดสีผสมอาหารสีเขียวลงไปค่ะ ซึ่งเราจะเอาทำใบกุหลาบนะคะ เราจะทำในส่วนของใบไม้ก่อนค่ะ พอเราคนวุ้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็บีบวุ้นกะทิสีเขียวมาค่ะ หยอดลงไปในส่วนของใบไม้เลยนะคะ พอเราหยอดฝั่งหนึ่งเรียบร้อยนะคะ เราก็มาหยอดอีกฝั่งหนึ่งค่ะจะมีอยู่สามมุมด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นมุมใบสุดท้ายนะคะ พอวุ้นใบไม้เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็แบ่งวุ้นกะทิมาค่ะ หยดสีผสมอาหารสีแดงลงไปนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้วุ้นกะทิสีแดงแล้ว เราก็เทลงในแม่พิมพ์ดอกกุหลาบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นเซ็ตตัว แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ เราจะทำทั้งหมดอยู่หกดอกนะคะ ตอนนี้วุ้นกุหลาบของเราก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูตัวอย่างวุ้นดอกกุหลาบช่อเล็กของเรากันนะคะ นี่สวยงามน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มมากเลยค่ะ ด้านฐานนะคะของแพ็กเกจเนาะ เราก็จะทำแบบสีเหลืองอ่อนๆนิดนึงนะคะ เอาไว้ตัดกับวุ้นดอกไม้ค่ะ หรือว่าเราจะไม่ทำก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากให้สวยก็ลองทำดูนะคะ ทำสีโทนอ่อนๆหวานๆนะคะ จะได้ขับดอกไม้ของเราเนาะ นี่ค่ะ คนได้ที่แล้วเราก็หยอดเลยค่ะ เอาวุ้นหยอดลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ดอกที่หกนะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนขั้นตอนแรกหมดเลยนะคะ เราก็เลยทำให้ดูแค่ดอกเดียวค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นดอกไม้ทั้งหมดนะคะ มาลงช่องแบบนี้เลยค่ะ จัดสวยๆนะคะ กล่องแบบนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยจัดใส่เรียบร้อยนะคะ เราสามารถเอาวุ้นใสนะคะ หยอดเชื่อมไว้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้วุ้นเนี่ยหลุดเลื่อนนะคะ หรือว่าจะใช้วุ้นสีเหลืองเหมือนเดิมราดลงไปเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาฝาแพ็กเกจของกล่องมาปิดแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไอเดียวุ้นวาเลนไทน์ง่ายๆ สวยๆ สำหรับวาเลนไทน์นี้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นช่อดอกกุหลาบเล็กๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ จัดใส่กล่องแพ็กเกจหกช่องแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำขายเพื่อประกอบอาชีพในวันวาเลนไทน์นี้ได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียวุ้นวาเลนไทน์ง่ายๆสำหรับปีนี้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์กุหลาบช่อสวยๆจากร้านมาดามโมด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ